โอเคครับ อันนี้เราจะมา test analog ครับ จ่ายอนาล็อกเข้า พี แอล ซี ครับ อันนี้เราจะมี สอง ตู้นะครับ ก็คือจะให้ พี แอล ซี ตู้นี้ก็คือเป็น พี แอล ซี ศูนย์ ตู้นู้นเป็น พี แอล ซี หนึ่งนะครับ ตัวนี้จะส่งสัญญาณเป็นแบบ LoRa นะครับ ก็ก็คือตัวนี้จะเป็น master ครับ ส่วนตัวนู้นจะเป็นตัวลูกครับ คราวนี้เราจะมา test อ่า เป็นสัญญาณอนาล็อกครับ ก็คือผมจะให้ analog in ไปสั่ง analog out ตัวจาก พี แอล ซี ศูนย์ครับ ไป พี แอล ซี หนึ่งนะครับ แล้วก็ analog in ที่ พี แอล ซี หนึ่ง มาสั่ง A มาสั่งที่ analog out พี แอล ซี ศูนย์นะครับ สั่งออกทางด้านนี้ โอเค เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาลอง test กันนะครับ อ่า คราวนี้ผมจะลอง channel หนึ่งนะครับ channel หนึ่งต้องไปออก อ่า analog out channel channel หนึ่งที่นู่นนะครับ อ่า คราวนี้ผมจะจ่ายสัญญาณเข้าไป จากจอนะครับ ก็คือที่นู่นเขาเป็น analog out แบบ สี่ร้อยยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ มันจะมีสัญญาณ สี่ร้อยยี่สิบ ออกมาก่อนนะครับ ส่วนทางด้าน in นะครับ ผมจะตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ค่าเข้าไป ก็คือมันจะเป็นศูนย์อยู่ คราวนี้ผมจะเริ่มเริ่มจ่ายนะครับ เริ่มจ่ายสัญญาณเข้าไป อ่า สังเกตง่ายๆครับ อันนี้ที่ห้ามิลลิแอมป์นะครับ ปลายทางก็จะออกห้าเหมือนกัน อันนี้ผมจะเริ่มเพิ่มค่าเข้าไปนะครับ อ่า ที่เก้ามิลลิแอมป์ที่สิบมิลลิแอมป์ครับ สังเกตได้ว่าครับ ใกล้เคียงกันนะครับ อันนี้เป็นสัญญาณ analog out จากตู้นู้นนะครับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ นี่ครับ สัญญาณจะเท่ากัน ทางด้าน ทางด้านส่ง แล้วก็ทางด้านรับนะครับ อ่า ต่อไปผมจะ test Channel Analog Channel สองนะครับ ว่าได้เหมือนกันไหม อ่า นู้นเสียบทางด้าน Analog Output ครับ อันนี้ผมเป็นด้าน Analog Input นะครับ อ่า ผมเสียบ Channel สองนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมจ่าย ยี่สิบ มิลลิแอมป์เข้าไป ก็คือทางด้านฝั่งขารับก็ต้องจะต้องออก ยี่สิบ มิลลิแอมป์เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆลดมิลลิแอมป์ลงนะครับ เก้า แปด เจ็ด สิบหก
เจียวเจียวมานี่แป๊บนึง เจียวอีกแล้วเจียวกับแจงก็ได้ ขาวขาวบอกเจียวกับแจงมานี่แป๊บนึง
ครับ อันนี้ อันนี้ผมจ่ายสัญญาณ Analog In ทางด้าน ทางด้าน master นะครับ ตอนนี้เท่ากับ สี่ มิลลิแอมป์นะครับ โอเค ต่อไปผมจะทดลองฝั่งด้านนู้นนะครับ พี แอล ซี ทางด้าน slave นะครับ ให้จ่าย เอ จะจ่าย Analog In ตู้นู้นนะครับ มาสั่ง Analog Out ตู้ master นะครับ อ่ะ เตรียมตัว ไปยัง โอเคนะครับ อ่า คราวนี้ผมจะว่า เอ ผมจะวัด ตู้ master นะครับ เป็นสัญญาณ Analog Out นะครับ สี่ยี่สิบมิลลิแอมป์ครับ ว่ามาที่ตู้นี้ก่อน ตอนนี้จ่ายไปที่ หก มิลลิแอมป์ครับ แต่ตัววัดก็คือ ห้าจุดเก้า มิลลิแอมป์ครับ ก็คือใกล้เคียงกัน ต่างกันแค่ ไม่กี่มิลลิแอมป์ครับ ครับผม จะ เดี๋ยวผมจะลองจ่ายเพิ่มนะครับ จากฝั่ง ด้าน slave ครับ สิบห้า เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ครับ พอจ่ายไป ยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ ก็จะออก ยี่สิบ มิลลิแอมป์เท่ากันนะครับ ต่อไป test channel สองครับ อ่ะ ตอนนี้ผมจ่ายไปที่ตู้ slave ครับ ยี่สิบ มิลลิแอมป์ครับ อันนี้ก็ สิบเก้าจุดเก้าเก้า นะครับ มิลลิแอมป์น้อยมากครับ ต่าง ต่างกันนิดเดียวครับ เป็น จากนั้นผมจะลดมิลลิแอมป์ลงนะครับ ให้สังเกตทางด้านเอาครับ มันจะค่อยๆลงตามครับ นะครับ Analog Output ก็จะมาอยู่ที่ สี่ มิลลิแอมป์เหมือนเดิมครับ ก็คือ สามจุดเก้าเก้า นี้ก็คือ สี่ มิลลิแอมป์ครับ กดลดนิดหน่อยครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับ